มาเลย มา หยุดห้ามมาเรามาต่อกันเมื่อกี้ดีกว่า ประโยคเดิมๆของนายฉันฟังไปหมดแล้ว ความบ้าคลั่งของนายนี้ มา <laughs> ใครมีทุกภาคก็โคตรดีเลยครับผม มาแบ็กกี้ เอสของทีมสมแล้วที่เป็นเอสครับขนาดเริ่มก่อนขนาดเริ่มต่อสู้เลยยังเริ่ม turn ก่อนเลย งั้นก็ตามสูตรครับ Calm Mind สงบจิตใจมา และ Dark Pulse ไม่เข้าหรอกนะ โอเคสงบจิตใจเสร็จปุ๊บ ใช้ คือรบกวนสนา ลดพลังโจมตีไปอีกหนึ่งขั้นดูซิรอบนี้แกจะตีอะไรเข้า โอ้โหทำให้หลับ โอ้โหอันนี้แย่อันนี้แย่อันนี้ถือว่าแย่ครับอันนี้ถือว่าแย่เรามีสิ่งที่ทำให้แก้หลับได้ไหม ผมไม่ต้องการให้เขาหลับนะครับผม นี่ไว้เพิ่ม HP นี่ไว้แก้ชานี่แก้พิษ นี่แก้น้ำแข็งกัด โอ้เราไม่มียาเราไม่มีแก้หลับ นี่ก็จะลำบากหน่อยถ้างั้น ลองสู้แบบยื้อใช้สนาก่อน ใช้สนาก่อนหนึ่งที ดูแบบความไว คือรบกวน โอ้โหแต่ตายเลย คิดที่ข้อพอดีกะจะฮิวตัวเองก่อน โอเคไม่เป็นไรครับ ลูคาริโอโหเอาต่อสู้มาเจอความมืดงานเข้าสิครับ Bulk Up ด้วย โอ้โหเอาไงทีนี้ เขาต้องเดี๋ยวก่อนนะ เขาต้องปล่อยต่อสู้มาแน่นอนครับถ้าผมเปลี่ยนตอนนี้ ต่อสู้แพ้ Fairy เพราะฉะนั้น เกซิเลีย ฉันเลือกเธอ กลับมาก่อนเอสของทีม ไปเลยเกซิเลีย โอ้โหเหมือนรู้ทัน ขี้โกงโคตร มา ขโมยพรจากแสงจันทร์ ยื้อไว้ก่อน โอ้โหแล้วฮิวได้เท่านี้แย่แล้ว โอ้เขาขี้โกงอ่ะเขาเหมือนรู้ทันว่าเราจะเปลี่ยนตัวเขาก็เลยกัดเราแทน ทั้งที่ถ้าความมืดใส่แบ็กกี้ไม่ได้แท้ ถ้าผมฮิว2ครั้งมาเพิ่มมิด2ครั้งหวังดวงเลย มา โอ้ย Bullet Punch โอเคเลือกท่าที่ไม่แรงเท่าไหร่แต่อันเนี้ยแรง แต่ว่ามิดได้โอเคสุดยอดมาก buff หายไปแล้วครับทีนี้ก็เป็นตาของเราล่ะ คลื่นพลังจิต ติดลดป้องกันไหม ไม่ติดแต่ไม่เป็นไรเราแรงอยู่ เกซิเลียสุดยอด ปิดฉากเลย คลื่นพลังจิต ว้าวทีนี้ pokemon ต่อสู้ของนายก็ไม่มีแล้ว Volo ต่อไปนายจะเอาอะไรมา pokemon ไฟเพราะว่าถ้า Fairy เราตีไม่เข้านะครับอุ้ยโอ้โหกัด เกือบตาย critical hit ยื้อโดยการใช้ ท่า คำอวยพรจากแสงจันทร์ มา แล้วก็ โอ้โหรูปแบบความเร็ว อันนี้ไม่มิด กัดมาหนึ่งทีโอ้ หลบหน่อยเกซิเลีย สุดยอดมาก ทีนี้ใช้ท่าคือพลังจิตแบบความเร็วไปหนึ่งครั้ง โอเคไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ว่านี่ไม่ใช่จุดประสงค์ของเราอยู่แล้วจุดประสงค์ของเราก็คือนี่ต่างหากล่ะ ขโมยพรจากแสงจันทร์ฟื้นเลือดขึ้นมา นี่คือกลยุทธ์ที่เราเรียนรู้ได้มาจาก <laughs> เอมลินเอ้ยลืมเมื่อกี้ลืมชื่อตื่นเต้น โอเค อึดได้อยู่อุ้ย โอ้โหโดนสองครั้ง ไหวหรือเปล่า เกซิเลียไม่ไหวแล้วไปนูเมล โอ้ถ้าเกิดเกซิเลียตายนี่สู้ยากนะครับเพราะว่า ถ้าศัตรูอีกคนหนึ่งคือ ปิดฉากเลยไหม ปิดฉากเลยแล้วกันไฮโดรปั๊ม รูปแบบแข็งแกร่ง มา ถ้าเกซิเลียไม่อยู่เราอาจจะสู้ Giratina ลำบาก โอ้โหเอากาช้อมมา โอ้โห แล้วเขย่าพื้นสองครั้งแน่นอน ตรงนี้เมื่อกี้น่าจะบัฟก่อน โอ้ยโอ้โห กาช้อมเป็น pokemon มังกร ที่เกซีเราตายไปแล้วเพราะฉะนั้น คนที่ต้องจัดการกับนายก็จะต้องเป็น เผาเกียร์ มา แล้วก็เผาเกียร์ ถ้าบิดเบือนมิติเวลา โชว์พลังแห่งเทพให้เขาได้เห็นซะ โห critical ด้วยสุดยอดเลย เหลืออีก2ตัว โอ้โหเป็นโทเกติกแต่เราได้ turn ก่อนเพราะฉะนั้น เรามีโอกาสที่เราจะ ยังไงก็ตายครับถ้าอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะคาเทลสตองสไตล์ไปเลยละกัน Aqua Tail Moonblast ไม่น่ารอด และ Moonblast อีกทีนึงไม่รอดโอเค ทีนี้ แบ็กกี้ อ่ะนี่เลย เดียก้ามา โอ้ pokemon เราจะเหลือเท่ากับเขาแล้วซึ่งสถานการณ์เสียเปรียบกับเขาแล้วเยอะมากเลยถ้าอย่างนี้ ไป เดียก้าท่านเทพ Iron Tail ปาดหางไว้หนึ่งที โอเคครับโรเซเลีย และใครเริ่มก่อนสไปร์โอเค ถือว่าได้อยู่ถ้าโดนแค่นี้เบาอยู่จังหวะนี้ครับผมจะเอา pokemon ที่คิดว่าสู้กับ Giratina ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้น ผมต้องให้เกซิเลียออกมา เกซิเลียชุบขึ้นมา แล้วก็สไปร์มาโอเคเข้ามาเยอะเท่าไหร่ จุดนี้ครับท่านเทพเดียก้าท่านต้องเสียสละตัวเองหรือไม่ คิดว่าให้เขาเสียสละตัวเองน่าจะดีกว่าและให้บาคุฟุนมาเผด็จศึก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ชุบเลือดให้กับเกเซียทิ้งไว้ก่อน มาเลยการสละของเทพนี้ โอเคขอบคุณมากท่านเทพท่านเสียสละได้ดีมาก มาคู่หู มาปิดเกมนี้กันดีกว่า ไปเลย Overheat Strong Style แตกแน่นอนครับ โอเคถือว่าไปได้สวยอยู่ <laughs> หัวเราะอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ประโยคเดิมนี่ประโยคเดิมๆต่อไปครับต่อไปคือตอนตัดสินปัญหาคือแบ็กกี้ที่หลับอยู่ การเสียสละเพื่อสันติใช่เลยท่านเทพ ท่านคือเทพท่านต้องเสียสละเพื่อ พวกเราโปเกมอนมนุษย์และ pokemon นี่ประโยคเดิมครับประโยคเดิม มา รออยู่เลย Giratina โอ้ยมันเริ่ม turn ก่อนแล้ว pokemon เราเป็น Ghost เพราะฉะนั้น ปาคูฟูนหรือเปล่าตัวแรกของเราอ๋อเกซิเลียเริ่มก่อนเยี่ยมเลยครับ เกซิเลีย อดทนไว้นะ ทำอะไรจะทำอะไร Shadow Force โอเคมาถึงก็จัดหนักเลยนะLunar Blessing คำอวยพรจากแสงจันทร์ มาที่เหลือก็แค่อวยพรขอให้เรามิดนะฮะ ซึ่งจังหวะนี้ก็ Moonblast ยิงไปหนึ่งที โอ้โหแล้วใช้อาจารย์สไตล์ตอนนี้แพ้สิครับรอยล่ะ อุ้ยแต่เลือกใช้ท่าที่ Aura Sphere เอ้า Giratina เป็นอะไรไปแล้ว เอ้าออมมือให้อย่างนี้เหรอ ออมมือให้อย่างนี้ก็สวยดิ Lunar Blast ไปก่อน คำอวยพรจากแสงจันทร์ฟื้นฟูเลือด อ้าว Shadow Force ไม่น่าโอ้โหไม่ เกือบตาย โอเค Moonblast รูปแบบความเร็วหนึ่งครั้งก่อน ยิง แล้วก็ Moonblast รูปแบบ Strong โอ้โหแล้วหลบได้ตอนฮิตนี้ เสร็จกัน ไม่เป็นไรครึ่งหลอดแล้วทำได้ดีมาก ศัตรูมิดอยู่ศัตรูมิดอยู่ผมมีท่า Shadow Ball ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมมีท่าที่จะสามารถทำให้ ท่านี้ โอ้มิดได้อยู่ถ้างั้นก็ต้องเป็น แบ็กกี้ผมมี Dark Pulse แต่ว่าธาตุมืดมันตีความมืดไม่เข้าเอ้ยตีเข้าอยู่โอเคไปแบ็กกี้ ขอแค่อย่างเดียวขอแค่นายอย่างง่วงเฮ้ยตื่นพอดีโอเคแบ็กกี้ เรามาปิดฉากเรื่องนี้กันไหวไหม ไปแบ็กกี้ขึ้นความมืด ไม่ตาย นี่น่าจะกด Strong ไปเลย โอ้โหเจ็บดีครับอันนี้ เฮ้ยแต่อึดอยู่เพราะเราคือแบ็กกี้ยังไงล่ะโอ้โหแต่อันนี้ไม่น่ารอด โอ้โห มาคู่หูสุดท้ายก็มาจบที่นานี่แหละมาคู่หูปิดฉากเรื่องนี้กันดีกว่า ไปขบวนเพลิงนรก โอ้ย นานี้ยังไม่จบอีกเหรอ ของจริงเลย แย่แล้วแย่แล้ว แล้วมันเริ่มชนะก่อนโอ้ยบาคูฟุนหลบได้ จุดนี้ครับจุดนี้ อ่ะ เพลิงนรกไปหนึ่งที ปั๊บจริง แล้วก็แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ มูฟของศัตรูเป็นมังกรกับโกส เอา ศัตรูปล่อยความมืดได้ pokemon ที่น่าจะอึดพอและสู้ได้ก็จะต้องเป็นนูเมลเหรอ นูเมลจะอึดพอไหมเกซิเลียน่าจะอึดเยอะที่สุด ถ้าอย่างนั้น ตัวเลือกมี2อย่างคือ trade ไปเลย กับชุบชีวิตคนอื่นขึ้นมาแทน ถ้า trade ไปเลยแล้วหวังมิดต้องชุบขึ้นมาก่อน ศัตรูปล่อย Aura Sphere ได้เกซิเลียน่าจะเหมาะที่สุด ไปเกซิเลีย ขึ้นมาก่อน หลบหน่อยไหมคู่ ไม่หลบครับเพราะว่าครั้งเดียวตายโอ้โหกำลังใจล้นหลามจริงๆ <laughs> มีแต่คำว่าชนะชนะชนะนะ <laughs> ทีนี้ เกซิเลีย ใช้ลูน่าบาร์หวังมิดหนึ่งครั้งถ้ามิดได้เราจะฟื้นฟูคนอื่นขึ้นมาอีกทีนึงก่อน ขอร้องแหละจังหวะนี้ต้องมิดเลย สุดยอดมากเกซิเลีย โอเคแล้วจังหวะนี้ครับ ความเร็วช่วยไม่ได้งั้นก็ต้อง ชุบคนอื่นมาเป็นตัวสำรอง คนที่จะปิดฉากเรื่องนี้ได้น่าจะต้องเป็น คู่หูแหละมา โหกำลังใจล้มหลามจริงๆ หลบอีกทีนึงเกซิเลียโอ้โหโคตรโหด โอเคถ้าอย่างนี้แหละ นี้ก็ ต้องวัดโดยการยิง Moonblast แล้วถ้าเกิด เกซิเลียรอดก็จะได้เปรียบอย่างมากไป Moonblast ยิง ครึ่งหลอด ลดพลังป้องกันไปอีกลดพลังโจมตีไปหนึ่งขั้น โอ้โหเกซิเลีย MVP มากๆเรื่อยๆเลยท่านหญิง เกซิเลียไม่หยุดใน หยุดหลบแล้วเอาแหละตอนนี้โดนแน่นอน 100% เฮ้ยใช้ Dragon Claw ก็ไม่เข้าอะดิ เอ้า โอ้โห คนที่แบกคือท่านหญิงเหรอเนี่ย เอาอ่ะดวงก็เข้าข้างอาคาริคนนี้ เธอนี่มันคนที่ถูกเลือกจริงๆ Moonblast ปิดฉาก โอ้โหไม่น่าเชื่อครับอาคาริเด็กผู้ถูกเลือก โอ้โห